อันนี้ก็คือด้วยความที่หนูทอดใหม่ทำแป้งใหม่ๆ คือหนูจะบอกทุกคนตลอดว่าแบบร้านเราแบบ homemade แท้ๆ ปั้นด้วยมือสดๆ ยืนทอดก็ยืนทอดให้เห็นหน้าร้านเลย ลูกค้าก็จะมาดูว่ากรรมวิธีเฮ้ยทำไมเขาทอดโดนัทยังไงทำไมมันน่ากินจังอะไรอย่างเงี้ย ชื่อมิวค่ะ เป็นเจ้าของร้านเป็นรูโดนัทบางแสน ช่วงแรกๆมันก็เหมือนเดิมพี่อย่างที่เคยบอกก็ สามสิบสี่สิบ กล่องมาตลอดอะไรเงี้ย แต่พอว่าโอเควันหนึ่งเราเริ่มมีคนรู้จัก หนูก็ยอดขายถ้าแบบต่ำสุดก็จะอยู่ที่แบบหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่ ถึงวันหนึ่งห้าร้อย หนูไปเล่น TikTok ด้วยพี่ แล้วก็หลายๆรายการให้เกียรติเชิญหนูไป คนก็เลยเริ่มรู้จักพร้อมๆกันเลย โอ้ถ้ามาบางแสนต้องมาร้านเรานะอะไรเงี้ย ดีใจค่ะ แบบหนูอยากให้ร้านหนูอยู่ได้นานๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือด้วยความที่หนูทอดใหม่ทำแป้งใหม่ๆสดๆ คือหนูจะบอกทุกคนตลอดว่าแบบร้านเราแบบ homemade แท้ๆ ปั้นด้วยมือสดๆ ปั่นแป้งทำแป้งตลอดเวลาสดๆทั้งวันเลย ยืนทอดก็ยืนทอดให้เห็นหน้าร้านเลย มันก็เลยเป็นเหมือนแบบลูกค้าก็จะมาดูว่ากรรมวิธีเฮ้ยทำไมเขาทอดโดนัทยังไงทำไมมันน่ากินจังอะไรเงี้ย ไอซิ่งมีทั้งหมดสี่รสชาติค่ะหนึ่งก็คือน้ำตาลไอซิ่งสองเป็นช็อกโกแลตไอซิ่งสามก็คือชาเขียวมัทฉะสี่ก็คือมันม่วง ทุกอันคือทำเองปั่นเองทุกอย่าง มันจะไม่หวานมากด้วย แล้วมันก็จะเข้ากับตัวโดนัทมากๆ เวลาทานด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าลูกค้าสั่งกลับบ้าน หนูก็จะแยกไอซิ่งไปให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายถ้าโรยบนหน้าโดนัทไปเลย ลูกค้าจะได้เอาไปอุ่นได้ด้วย ซึ่งมันจะมีวิธีการอุ่น วิธีการเก็บอยู่ข้างกล่อง แต่ถ้าลูกค้าที่ทานเลยก็จะโรยให้เลย ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยอะไรเงี้ย อยากได้รสไหนมากรสไหนน้อยก็คือจะโรยให้เลย ตามที่ลูกค้าบอก ตอนนี้ราคากล่องละเจ็ดสิบบาทค่ะ มีห้าชิ้นเหมือนเดิม ที่ต้องเพิ่มราคาเพราะว่าเมื่อต้นปีแบบว่าวัตถุดิบมันสูงขึ้นทุกอย่างเลย มันไม่ไหวจริงๆ ย้ายร้านมาแล้วเพราะว่าคนเยอะด้วยอยากขยายร้านอะไรอย่างเงี้ย ร้านเก่ามันแคบด้วยค่ะ พื้นที่ทำแป้งมันก็น้อย เวลาเราอยากทำอะไรปริมาณมากๆเนี่ยมันไม่พอ อยู่เส้นเดิมเลยห่างกันแค่ สี่ร้อย เมตร ร้านอยู่ตรงถนนเนตรดีนะคะ เลยจากร้านเก่ามาแค่ประมาณ สี่ร้อย เมตร ถ้าลูกค้ามาจากแยกวัดตันล้อมเข้าซอยมานิดเดียว เลยร้านหอยจ้อแม่วรรณาร้านข้าวหลามแม่นิยมมานิดเดียวร้านจะอยู่ขวามือ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ลูกค้าโทรมาสั่งไว้ได้เลย สั่งไว้แล้วค่อยเข้ามารับได้ แต่ว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้รับจอง รับลูกค้า walk in อย่างเดียว ร้านเปิด เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นค่ะ แนะนำให้มาก่อน สี่โมงครึ่งนะคะลูกค้า ร้านหยุดทุกวันอังคารค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวบางแสนอย่าลืมแวะมาทานโดนัทโฮมเมดทอดสดๆ ให้ลูกค้าเห็นเลย ที่ร้านเป็นรูโดนัทบางแสนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมา ใครที่ยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะคะ จะไม่ผิดหวังแน่นอน